ฤกษ์ที่ดีคือฤกษ์สะดวกวันนี้ FC เดินทางมาจากจังหวัดปราจีนบุรีเป็นพนักงานอยู่โรบินสัน ที่สำคัญวันเดียวอนุมัติ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไมถึงตัดสินใจเลือกให้อาร์มเป็นผู้ให้บริการ สวัสดีค่ะว้าววันนี้น้องมารับรถพี่ถามหน่อยสิว่าเราทำสัญญานานไหม
ไม่นานค่ะแค่วันเดียวก็ได้เลยก็คือตกใจเหมือนกันว่าทำไมถึงได้ง่ายขนาดนี้
ใช่ไหม แล้วการบริการของที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ดีเยี่ยมเลยค่ะเป็นมิตรมากๆเลยแถมแอดมินก็ตอบแชทไวอีกด้วยนะคะ
ใช่ไหมคะ บริการประทับใจพี่อยากให้เราฝากถึง FC ที่อยู่ทางบ้านที่กำลังมีแผนว่าจะออกรถ
อ๋อก็คือแบบว่าใครที่สนใจนะคะสามารถติดตามดูได้ในช่องของ TikTok นะคะสมชายคาร์เซ็นเตอร์หรือว่าจะเข้ามาดูที่นี่ก็ได้ค่ะรถสวยถูกใจคุณภาพดีอีกด้วย
อันนี้เราแบบว่าทำสัญญาโดยที่น้องยังไม่ได้เห็นรถด้วยนะที่สำคัญถูกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องเห็นผ่านช่องทางออนไลน์นะ
รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายค่ะ
รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายค่ะขอบคุณ FC จากจังหวัดปราจีนบุรีเลยขอบคุณมากๆใครที่อยากได้รถแบบง่ายๆอนุมัติวันเดียว 0928892441 โทรมาหาอาร์มได้เลยค่ะ